ป้าป้า
ครับผม
ป้าป้าไม่ป้าป้าลงมาช้า
มาตรงนี้เร็วอยากดูเต็นท์มาดูเต็นท์
จริงเหรอ เออ ไปดูเลยขึ้นไปดูเลยลูก
อยากดูบ้าง
อืม
ป้าป้าจะพักเหรอ
อืม
ฮะใช่ไหม
ใครอยู่วะ
ตรงไหนอ่ะป้าป้า
อ่ะ
จองไว้ตรงไหน
อ่ะไม่ป้าปาไม่ได้จองไว้
ทำไมอ่ะ
ป้าปาค่อยมานอน ป้าพาพาเต็นท์มาด้วย
โอ้โอ้โอ้
เอาเอากลางเต็นท์ไหม
โอ้โอ้ โอ้
ไม่ได้กัน
อ่ะ
ไปถามแม่ดูสิ
ไม่ไม่นอนตรงนี้เลยไม่จองเงียบเลย
อืม จริงเหรอ จองไหมนอนไหมอ่ะ นอนไหมอ่ะ
แม่
นอน
ฝนตก
เออไปไปไปก่อนคนตกอ่ะ เดินระวังนะ
ป้าป้าน้องอยากขี่หลังป้าป้า
อ่ะ
อยากขี่หลังป้าป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไปไปกี้ตรงนู้นไป
โอ้ยอยากกินหลังท้องด้วยอ่ะ
ป้าป้าน้องอยากขี่หลังป้าป้าน้องนะ น้องเดินไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวปลาพักก่อน ปลาปลาหน่อย โอเค
หายแล้วยัง
โอเค อึ๊บ ได้ยังไม่ขับ
เย็น ลมไม่ไม่ไม่ตรงนี้มันเย็นชื้นข้างบนเย็นแห้ง มันไม่มีความชื้นสุดยอด
เลยสุดยอดร่างกายแข็งแรงไหมนี่ นี่ขนาดลงมาขึ้นเขาลงเขาเลยนี่
หลังหน่อย
เอามาขี่
เลียนแบบด้วยนะ นะจุก้า
ไปขึ้นอีกรอบอย่าแบกขึ้นก็ยอ
จุก้า
ยิ้มหน่อยเลยยิ้มหน่อย
ถ้าแบกมีดีขึ้นได้นี่
เอ๊ะอย่านั่งยิ้ม
ทำไมอ่ะเมื่อย
โอ้ยป๊าป๊า
เอา เอานั่งก่อนอึ๊บชึง
ปวดเจ็บเอว
เอ๊ะอย่าไป
นั่งลง
เออนั่งยังไง นั่งยากโอเค
ยืนได้
มาหันมาดีๆ
เฮ้ย
โอ้ย
ไปนั่งตักบ้านทีนี้
เอามาตั้งถ่ายด้วยกันเร็ว
อ๋อ
มันไม่ยอมเพราะว่าให้ออกกล้องดีๆมันไม่
เร็วสิ